สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Chaiyaphan Channel นะครับหรือช่างชัยนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูขั้นตอนก่อนการที่เราจะปูกระเบื้องลงไปนะฮะขั้นตอนแรกนะครับเรามาเราก็ต้องเก็บทำความสะอาดนะครับ พื้นบ้านนะครับ ที่ยังรกๆอยู่นะครับเราจะต้องทำการเก็บกวาดทำความสะอาดที่เราจะปูกระเบื้องลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งนะฮะที่ เราจะมั่นใจได้ว่าการที่เราปูกระเบื้องลงไปเนี่ยกระเบื้องเราจะไม่ร่อนไม่สึกหรอนะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งนะที่เราจะต้องทำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่า ขั้นตอนเก็บกวาดทำความสะอาดนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมได้เลยครับผมไป
นี่นะครับเป็นการ เคาะปูนนะครับ ก่อนที่เราจะปูพื้นนะครับเราต้องเคาะปูนตัว ปูนเก่า ที่มันไม่ติดกับพื้นตัว จริงของเขานะครับเราต้องไล่เคาะออกนะฮะ เพื่อเป็นการอนาคตข้างหน้าจะได้พื้นเราจะได้ไม่ร่อนนะครับ เนี่ยนะฮะ เพราะปูนตัวนี้มันไม่ใช่ปูนพื้นแท้ของเขานะครับ อาจจะเป็นปูนที่เขาฉาบผนังนะครับ แล้วมันอาจจะหล่นลงบนพื้นนะครับเราต้องไล่เคาะออกให้หมดนะครับ ที่เราไล่เคาะออกนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเอาออกแบบ สะอาดจนเอี่ยมนะครับเอาแค่ตัวที่ว่ามันหลุดร่อนนะฮะตัวไหนที่มันแข็งแล้วเราก็ไม่ ไม่ต้องเคาะออกก็ได้นะครับการที่เรามา ทำให้บ้านลูกค้านะครับจรรยาบรรณของช่างนะครับ เรามาทำบ้านลูกค้านะฮะถึงว่าเราจะได้ราคา ที่เราต้องการหรือไม่ต้องการก็ตามนะครับการที่เราจะทำ ปูให้กับเจ้าของบ้านเนี่ยเราต้องคิดว่า เหมือนเราทำเป็นบ้านของตัวเองนะฮะเพราะว่าบ้านนี้จะต้องอยู่เป็นอีกหลายสิบปีนะครับ ทำแล้วเราต้องทำให้ดีครับให้ออกมาดีนะฮะ ไม่ใช่ว่าเรามาถึงแล้วเราก็ปูปูเลยก็ ก็ไม่ดีครับ เราจะต้องทำความสะอาด ทำยังไงก็ได้ฮะตามขั้นตอนที่ว่าให้ออกมาดีนะฮะก็เหมือนกับว่าเราทำบ้านตัวเองนะครับคิดอย่างนี้ แล้วงานของ เราเองไม่ต้องกลับมาแก้ไขภายหลังนะครับทำแล้วให้มันจบไป ครั้งเดียวเลย นะครับ อย่างเช่นปูนตัวนี้นะครับที่เขาได้ฉาบต้นเสานะฮะแล้วปูนเขาที่หล่นลงมาเขาอาจจะไม่ได้เก็บนะครับเราก็ทำการทุบออก เนี่ยครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้ ไม่ได้เกาะ เพราะว่าปูนฉาบนี้จะไม่ได้เกาะกับตัวพื้นเก่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พื้นเราร่อนได้นะครับ บางที่ที่เราเคาะพื้นกระเบื้องเวลาที่เราปูเสร็จแล้วนะครับที่มันดังโป้งโป้ง หรือดังแบบว่าไม่แน่นนะฮะบางทีมันไม่ได้อยู่ที่กระเบื้องนะครับไม่ได้อยู่ที่การปูของเรานะครับบางทีการปูของเรามันอาจจะดีแล้วนะฮะแต่ มันดังเพราะว่า พื้นเก่าตัวเนี้ย มันไม่ติดแน่นนะครับมันไม่ติดแน่นกับตัวพื้นที่เขาเทไว้นะครับอาจจะเป็นปูนที่เขาฉาบอย่างเงี้ยนะครับ ครับผมเดี๋ยวขั้นตอนขั้นตอนต่อไปนะครับเราได้เคาะปูนออกหมดแล้วแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ จะใช้น้ำพรมนะครับ เพื่อพรมเพื่ออะไรเพื่อว่า ไม่ให้เวลาเราเก็บกวาดนะครับฝุ่นจะได้ไม่ ปลิวเยอะนะฮะจะได้ไม่ต้องไปเปื้อนใส่ผนัง บ้านอะไรของเขานี่แบบว่าอย่างเช่นนะฮะอย่างผนังของเขาได้เสร็จแล้ว แล้วก็ ไม่ต้องถึงขั้นที่ว่าต้องเปิดน้ำมาล้างมาใส่นะครับเพราะว่าบ้านของเขาก็ โซนผนังผนังอะไรของเขาก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็ใช้แค่น้ำพรมเอานะครับแล้วก็เก็บกวาดนะครับทำความสะอาดก่อนที่จะหาระดับเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ
ครับผมก็ได้เสร็จลงไปแล้วนะครับกับการ ทำความสะอาดพื้นก่อนที่เราจะปู พื้นกระเบื้องลงไปนะครับมันเป็นเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับแบบไม่ลับนะครับ บางท่านหรือบางคนบางช่างเขาอาจจะมองข้ามไปนะครับ เล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็ดูไว้นะครับผมก็ทำคลิปเป็นเล็กๆน้อยๆนะฮะพอได้แง่คิดนะครับครับวันนี้ผมก็ทำคลิป เล็กๆสั้นๆเอาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่อง Chaiyaphan Channel นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ เพิ่งหัดทำนะฮะเพิ่งหัดทำ YouTube เป็น ไม่กี่เดือนนี้เองนะครับ ก็ขอบคุณนะครับกับสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ได้กดซับให้กับผม แล้วก็มีคอมเมนต์มาให้กำลังใจ ก็ขอบคุณนะครับผู้ที่ติดตามได้กดซับให้ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ยอดสองร้อยกว่า ก็ขอบคุณครับผมที่เห็นว่าคลิปที่ผมทำได้มีประโยชน์ ไม่เล็กไม่ใหญ่ก็ ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกับทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณครับ